อ่าโอเคครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของบทที่เจ็ดแล้วนะครับ โดยในช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการจัดซื้อนะฮะ โดยสามารถแบ่งได้เป็นประสิทธิภาพของผู้ซื้อ และประสิทธิภาพของผู้ส่งมอบนะครับ ซึ่งพวกเราสามารถลองอ่านได้ดูว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะฮะ แต่ผมจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้หน้าถัดไปหน้าที่สี่สิบสองนะครับ เป็นฉาร์ตอย่างนี้ให้เราดูนะฮะ มีแกน x แนวนอนแล้วก็แกน y แนวตั้งให้พวกเราดูนะครับ คราวนี้เราสังเกตดูนะครับ ในแนวนอนพูดถึงเรื่องของอะไรครับ ผู้ซื้ออ่อนแอ และผู้ซื้อเข้มแข็งนะครับ ในแนวตั้งพูดถึงอะไรครับ จำนวนผู้ส่งมอบ น้อยราย มากราย น้อยหมายความว่าไงครับ มีผู้ส่งมอบเนี่ยไม่กี่เจ้า หนึ่งถึงสาม เจ้า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มากหมายความว่าอะไรครับ มีเป็นสิบสิบเจ้าเลย เป็นร้อยเป็นพันเจ้าก็มีนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ สินค้าการเกษตรครับ ข้าว บ้านเราเนี่ยมีหลายเจ้ามากนะครับ มีผู้ส่งจำนวนมากนั่นเองนะครับ ส่วนผู้ซื้ออ่อนแอและเข้มแข็งหมายความว่าอย่างไรครับ อันนี้เราจะพูดถึงว่าผู้ซื้อแบรนด์ของผู้ซื้อนะครับ บริษัทขององค์กรผู้ซื้อมีชื่อเสียง หรือเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมากน้อยเพียงใดนะครับ มีชื่อเสียงมาก จะนำไปสู่เรื่องของอะไรรู้ไหมครับ ความสามารถในการต่อรองราคานะครับ หรือการยื่นข้อเสนอต่างๆให้กับผู้ส่งมอบของพวกเรานะฮะ เพื่อที่ว่าอะไรครับ เราจะได้ซื้อสินค้าในรูปแบบที่เราพอใจมากที่สุด ในขณะเดียวกันผู้ส่งมอบได้ขายสินค้าของเขานั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูกันว่า สี่ กลุ่มนี้ลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กลุ่มแรกเลยนะครับ strategic item เขาบอกผู้ซื้อเข้มแข็ง แต่ผู้ขายนะครับ มีจำนวนน้อยราย หมายความว่าอย่างไรนะฮะ หมายความว่าเวลาปกตินะครับ เวลาคุณซื้อสินค้าอะไรเนี่ย ถ้าคุณสังเกตว่ามีผู้จำหน่ายไม่กี่เจ้า สิ่งแรกที่คุณจะเห็นเลยคืออะไรครับ อย่างแรกเลยก็คือราคาสินค้าเนี่ยจะสูงมาก จริงไหมฮะ เวลาคุณไปซื้ออุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์นะครับ พวก ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี เนี่ย มันมีไม่กี่เจ้าครับ มี ดับเบิลยู ดี Samsung Lenovo ใช่ไหม อาจจะมีเวอร์ชันของพวก Microsoft มาบ้างนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันของจีนขึ้นมานะครับ แต่เราจะเห็นเลยว่าเจ้าที่ดังราคาสูงมากนะครับ แล้วจะเห็นเลยว่าเจ้าที่เจ้าที่ไม่ดังมากอะไรเนี่ย ราคาก็จะพูดถึงนะฮะ เจ้าที่ไม่ดังมากยังไงก็ยังราคาใกล้เคียงกับเจ้าที่ดังอยู่ดี เนื่องจากอะไรครับ ผู้ผลิตอุปกรณ์ประเภทนี้ไม่ได้มีเยอะมากมายนะครับ นั่นจะเป็นที่มาว่าผู้จำหน่ายน้อยมาน้อยรายเนี่ยจะส่งผลให้ราคาสินค้านั้นสูงขึ้นด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในกลุ่ม Strategic Item นะครับ ผู้ซื้อมีอำนาจในการต่อรองสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นคืออะไรฮะ ถ้าพวกผู้จำหน่ายเนี่ยรู้ว่าองค์กรของเราต้องการจะซื้อสินค้าของเขา รู้ไหมสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับ แข่งขันกันครับ แข่งขันในเรื่องของราคา โปรโมชั่น และคุณภาพสินค้าและบริการต่างๆ ที่จะมอบให้กับองค์กรที่จะเป็นผู้ซื้อ อ่า นึกออกไหม อย่างเช่น ผมทำพวก Samsung Sharp แอล จี ผมต้องการขายทีวีให้กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่เป็นบริษัทลูกของ ซี พี ใช่ไหมครับ เราได้ชื่อเสียงจากบริษัท ซี พี เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้อะไรครับ บริษัท สาม องค์กรนี้ที่เป็นบริษัทใหญ่ Samsung แอล จี แล้วก็เฮ้ยพูดอะไรไปนะ อ่ะ ตีไปแล้วกัน Sony นะครับ Samsung แอล จี Sony อ๋อ ใช่ Sharp Samsung แอล จี Sharp โทษทีครับ Samsung แอล จี กับ Sharp เนี่ย พยายามที่จะแข่งขันกันเพื่อขายโมเดลทีวี Smart ที วี ที่ใช้ในการเรียนการสอนให้กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะฮะ โดยที่อะไรครับ ราคาทีวีพวกนี้จริงๆเนี่ย สามสี่แสนนะ ราคาที่ใช้ในการเรียนการสอนพวกไวท์บอร์ด smart whiteboard ที่เราเจอในห้องเรียนปกติพวกนี้ครับ หลายแสนมากนะครับ ตีไปเบื้องต้น สองแสน นะครับ ตีไปเบื้องต้น สองแสน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ เมื่อ branding ของเรามีความเข้มแข็งมากพอนะฮะ เราเวลาเขาจะขายสินค้าให้เราเนี่ย เขายอมนะครับ ยอมกัดฟันลดราคาให้กับเรา มีของแถมให้กับเรา มีแพ็กเกจแถมให้กับเราด้วย เพื่ออะไรครับ ให้เราเป็นลูกค้าเขานะฮะ ซึ่งองค์กรพวกนี้เขามีวิธีการหารายได้จากเราอยู่แล้วแหละ อย่างเช่นโฆษณาโปรโมทบ้างก็ดีนะครับ หรือจัดอบรมคอร์ส training พวกนี้ก็เป็นรายได้เสริมของพวกเขาได้เหมือนกัน หรือเวลาเราซื้อสินค้าจากแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งมานะครับ เมื่อสินค้าชำรุด เราต้องการซ่อมหรือเปลี่ยนอะไหล่เนี่ย เราก็ต้องใช้บริการของเขานะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตาม เขาจะได้เราเป็นลูกค้าประจำในทันทีที่เกิด เขาสามารถดึงดูดให้องค์กรนั้นๆ ที่มีความเข้มแข็งมากพอ หรือมีความมีชื่อเสียงมากพอเนี่ย ซื้อสินค้าของเขาได้นะครับ กลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่ม strategic item นะครับ กลุ่มถัดไปครับ กลุ่ม bottleneck นะฮะ กลุ่ม bottleneck หมายความว่าอย่างไรครับ มีผู้ขายน้อยราย ราคาสูงมากเลย แต่ในขณะเดียวกันฮะ องค์กรของเราเนี่ย มีอำนาจการต่อรองเพียงเล็กน้อย เนื่องจากอะไรครับ อาจจะเป็นแบรนด์สตาร์ทอัพ แบรนด์ no name ที่ยังไม่มีความสามารถการต่อรองเยอะมากนะครับ ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ กลุ่มสินค้าประเภทนี้เกิดความติดขัด ติดขัดคือ bottleneck นั่นเองนะฮะ การติดคอขวดนะครับ องค์กรต้องการใช้สินค้าในการผลิต แต่เราซื้อทีละมากๆไม่ได้ เพราะอะไรฮะ งบประมาณต้นทุนของเราอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ ใช่ไหมครับ พอซื้อทีละมากๆไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นครับ ผลิตได้ช้าลง ทำได้น้อยลง ส่งผลต่อกระทั่งกระบวนการผลิตของเราขึ้นมานั่นเองนะครับ กลุ่มถัดไปครับ non critical item นะฮะ กลุ่มนี้คืออะไรครับ อันนี้บอกว่าต่อให้ ผู้จัดซื้ออ่าไม่ใช่ครับ ผู้ซื้อไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนะครับอำนาจการต่อรองไม่มีหรือแทบไม่มีเลยนะฮะแต่เป็นสิ่งที่เราไม่กลัวครับ เพราะอะไรครับ เนื่องจากว่ามีผู้ส่งมอบหลายรายเหลือเกินนะครับ เขาจะขายสินค้าของเขาได้อย่างไรครับ เขาก็ต้องแข่งกันนั่นเองนะฮะคล้ายๆกลุ่ม strategic item เนาะอันนี้แข่งกันเพื่อแย่งปลาใหญ่ใช่ไหมกลุ่ม strategic item ปลาใหญ่คือองค์กรที่มีชื่อเสียง แต่ใน non critical item เนี่ยผู้จัดจำหน่ายพวกนี้มันแข่งกันเพื่ออะไรครับ ขายสินค้าให้ใครก็ได้ เพราะอะไรฮะ มีสินค้าแต่ไม่ได้ขายก็เหมือนอะไรครับ ทุนจม มีสินค้าแล้วไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ เพราะงั้นในกลุ่มนี้เนี่ย ต่อให้เรามีความสามารถในการต่อรองต่ำมาก แต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเราครับ เพราะสุดท้ายอะไรครับ ผู้ขายต้องการจะขาย และคำถามคือทำอย่างไรเขาถึงจะขายได้ครับ สุดท้ายก็กลับมาที่เรื่องของราคาและโปรโมชั่นนะครับ อาจจะมีเรื่องของ service ตามมาด้วยทีหลังก็มีเหมือนกันนะฮะ อันนี้อยู่ในเรื่องของอะไรรู้ไหมฮะที่พวกเราเคยเรียนกันมาก็อยู่ในเรื่องของ สี่ พี นะครับ เรื่องการค้าขาย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการบริการก็คือกลับไปเรื่องของ เจ็ด พี นะครับ อันนี้ย้ำว่าพวกเรามี tool สองตัวนี้อยู่นะ สี่ พี แล้วก็ เจ็ด พี ที่คุณสามารถนำประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการองค์กรของพวกคุณได้ทีหลังนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นคือกลุ่ม leverage item ย้ำนะครับ leverage item นะฮะเป็นภาษาภาษาอังกฤษให้พวกเราไปบ้างก็ดีเนาะอ่ะจะได้ไม่น่าเบื่อ มาดูกันว่าคืออะไรนะครับ กลุ่มนี้บอกว่าผู้ซื้อเนี่ยมีกำลังในการต่อรองสูงมาก ในขณะเดียวกันมีผู้ส่งมอบหลายเจ้ามากนะครับ รูปนี้มีผลให้อะไรรู้ไหมฮะ สามารถทำให้ผู้ซื้อต่อรองราคาได้ลงเยอะมากๆนะครับ พร้อมทั้งได้รับบริการพิเศษจากผู้ส่งมอบมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะอะไรครับ เนื่องจากว่าผู้ส่งมอบหลายรายมากนะฮะทำไงถึงจะขายได้ครับ นอกจากราคาแล้วเขาจะต้องมอบบริการพิเศษให้นะฮะ มองภาพดีๆนะครับ จะคล้ายๆกับ strategic item อย่างหนึ่งนะฮะ ใน strategic item เนี่ย ผู้ส่งมอบจะยอมไปตามน้ำกับผู้ซื้อ เนื่องจากอะไรครับ ต้องการเป็นพันธมิตรร่วม ต้องการขายสินค้าให้กับผู้ซื้อที่มีชื่อเสียงนะฮะ แต่ในกรณีของ strategic item เนี่ย ผู้จัดจำหน่ายมีอยู่แค่ไม่กี่เจ้าเองครับใช่ไหมฮะสองถึงสามเจ้า อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรืออาจจะไม่เกินสิบเจ้าก็ได้นะครับ นั่นทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ เขาไม่จำเป็นจะต้องตามน้ำเราเยอะ จริงไหม เหมือนกับเจอกันคนละครึ่งทางนะฮะ แต่ในกลุ่ม leverage item เนี่ย มีผู้ขายเยอะ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อมีผู้ขายเยอะทำอย่างไร เราถึงจะฮุบปลาใหญ่ได้ครับ เราต้องเหมือนกับว่าให้เมนูพิเศษไป ให้เหยื่อพิเศษไป จริงไหมเหมือนเวลาเราตกปลานะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม strategic item นะฮะ เราจะใช้เหยื่อที่ อ่าโอ้นิดนึงนะ อาจจะเป็นเหยื่อที่ตายไปแล้ว เช่นหนอน หนอนแห้งนะครับ หรือไรฝุ่นเนี่ย ไรแห้งอะไรพวกนี้โยนไปกับเบ็ด อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการตกปลาในกลุ่ม leverage item เนี่ย เขาต้องการตกปลาใหญ่ให้ได้ เขาต้องใช้อะไรครับ เหยื่อที่พิเศษมากๆ จริงไหม เพื่อดึงดูดให้ปลาใหญ่เนี่ยกินเหยื่อ อ่า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นั่นหมายความว่าผู้ส่งมอบสินค้านะครับ นอกจากต่อรองเรื่องราคาแล้ว เขายังจะต้องมอบสิทธิพิเศษบางอย่างให้กับผู้ซื้อด้วยนะฮะ เพื่อดึงดูดให้อะไรครับ ผู้ซื้อเนี่ยซื้อสินค้าของเขาและใช้บริการของเขาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องการจัดการการจัดซื้อสินค้าขององค์กรนั่นเองนะฮะ โดยที่เราจะเห็นเลยว่ากลุ่มสินค้าแบ่งได้เป็นสี่กลุ่มนะครับ และในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของผู้ซื้อและผู้ส่งมอบ ผู้ซื้อเข้มแข็งหรืออ่อนแอ ต่อรองได้มาก ต่อรองได้น้อย ชื่อเสียงมีหรือไม่มีนะครับ ประสิทธิภาพผู้ส่งมอบครับ มีหลายเจ้าหรือมีน้อย มีน้อยราคาสูงมาก มีมากแข่งขันกันเรื่องราคาเพื่อจะขายให้ผู้ซื้อนะครับ เบื้องต้นมีเท่านี้นะครับของบทที่เจ็ด เดี๋ยวในคลิปถัดไปผมจะพยายามสรุปบทที่เจ็ดให้คุณฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เราจะดูกันว่าจะเป็นอย่างไร โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ